โครงการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร หลักสูตรการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้านการผลิตและการตลาดตามมาตรฐานสินค้าเกษตร กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ จัดโครงการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร หลักสูตรการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้านการผลิตและการตลาดตามมาตรฐานสินค้าเกษตร ให้กับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.บุรีรัมย์จำกัด และสมาชิกสหกรณ์การเกษตรกระสังจำกัด โดยมีนางวิไลยูฮันเซ่นสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรม โครงการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร หลักสูตรการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้านการผลิตและการตลาดตามมาตรฐานสินค้าเกษตร มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมองค์ความรู้และการผลิตของสมาชิกที่ได้รับการคัดเลือก ไปสู่การตรวจรับรองการผลิตมาตรฐานเกษตรปลอดภัยและมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และมาตรฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนสร้างโอกาสทางการตลาดให้สามารถมีช่องทางการจำหน่ายได้ทั้งประเทศและต่างประเทศ และสมาชิกสหกรณ์ตามโครงการได้รับรองมาตรฐาน ตามหลักปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี